မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ၼႂ်းၼႃး သၽႃႇဝၼႂ်းၼႃးၼႆၶႃႈ။ မိူဝ်ႈၼႆႉမႃးၶုတ်းထူဝ်ႇလိၼ် မႃးၶုတ်းထူဝ်ႇလိၼ်။ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเอาถั่วลิสงในนา นี่วิวนะคะ นี่ที่เราจะไปเอานิดเดียว แต่ก็รกมาก รกเป๋เลย <laughs> We come. Hello everyone. We come to take uh, the nut. I don't know how to call in English, the peanut maybe. This is the view of the farm. It's very green this season. Maybe in two months we can take the rice, but not now. Here, here is our nut garden. Hi everyone. สวัสดีค่ะ မႂ်ႇသုင်ၶႃႈ။
อ่า
<laughs>
เราเลยสองคน
မိူဝ်ႈၼႆႉ မိူဝ်ႈၼႆႉမႃးၶုတ်းထူဝ်ႇလိၼ်ၼႆၶႃႈဝႃႈ။ วันนี้มาเอาถั่วลีสงนะคะ We come to take the peanut. Now we are resting, so we going soon because my sister having her breakfast. ตอนนี้น้องสาวกำลัง <laughs> ทานข้าวนะคะ เดี๋ยวจะลงไปเอาถั่วลีสงแล้ว มากับพี่สะใภ้ พี่สาวของสามีน้อง <laughs> I come with my sister, my sister-in-law, and my brother-in-law sister. <laughs> uh, it is very hot. So in the farm, very green. โอเค ၼႆႉၶႃႈ ထူဝ်ႇလိၼ်ႁဝ်း ၼႆႉဝႃႈ <laughs> ၶႅမ်ႉမႃးၶႅမ်ႉ ႁူၵ်းႁႂ်ႈဢိတ်း။ นี่ อันนี้นะคะ ถั่วลิสง เอาแบบนี้ ต้องดึงขึ้นมาแล้วก็ เอาจากต้น แยกออกจากต้น จากรากนะคะ แบบนี้ So this is the peanut, how how we take like this. See, we take it like this, and after we take it, we separate the peanut. တေတိၼ်ၸွမ်းႁႃႉ Like this. This is my sister-in-law. นี่พี่สะใภ้นะคะ นี่น้องสาว นี่พี่สาวของแฟนน้องสาว <laughs> สรุปมาถ่ายหรือว่ามา มาเล่น มาทำงาน รกหน่อย เอาแล้วก็จะใส่ในนี้ นี่
อ่ะพี่พวกไงพี่พวกไง
โอเค เออเฮ็ดไหนก็ค่ะ ลายเอาตั้งแต่ถ้วยจัน ถ้วยมาแหก็ จันเอาจันเอา ถั่วลิ้น ให้ก็ใส่ในเป็ดค่ะนะ โอเคเด็กก็ถ้วยถั่วลิ้นยาวค่ะ อันนี้โอ้ยมีถั่วเน่าน้ำพริกแท้ห้องไฟนั่น
มีสองแคมเนี่ย พี่ว่ามัน
โล นี่นะคะ อาหารเที่ยงข้าววันเฮา
หนูไปคุยช่วยก่อนนะเออไว้ไว้ไว้
ถั่วผู้มือหน่อต้มน้ำพริก
ผมเยี่ยวมันมีเด้
ผักส้มปลาโค
บ่ค่ะ
ผักตีโต
อะไร
ผักลอเลผักกำผักผักหังก็ ผักปิงคนโจ้ ผักปิงโจ้ ถั่วเน่าน้ำพริก พี่สาวเขามาเอาอันนั้น
หมาเอาเขาก็อื้อ มาเลยมาเลยเชื่อ
<laughs> นี่ ฝนตกเมื่อเดี๋ยวได้ฝนตก นี่บรรยากาศทุ่งนา
มันต้องโต
Now we having our lunch and it's raining, it start to raining.
โจ้
So I think there might be very heavy rain this week. That's it. The farm in our village, not in our village, not really far from our village. อันนั้นบ่ไกล วานเฮาหานะนี่เป็นนาทางวัน มาถวยถั่วลิ้นนี่เป็นที่ถั่วลิ้นเฮาอูเฮามีในสวนพ่ออยู่ในสวนนะคะ อืม กินยากินข้าวยาว So bye bye, having our lunch first. นะคะนะ เอายาวก็มาสุก <laughs> เอาเสร็จก็ต้อง มา สู้มาล้างก่อนนะคะ เพราะว่าถั่วลิสงมันจะติด ติดดิน
มันโหมันหมด ฉุกหมดหมด
After after we take the peanuts, we need to wash like this.
ลิ้นมันก็บ่มากเลยว่ะ
See, like this.
เพียงวงก็ใกล้ไล่ว่าเนี่ย ลิ้นเนี่ย
Maybe we come back in one week.
เต้าเที่ยวให้ในชุบให้ในขึ้นวัดให้ใน
เดี๋ยวไรมาแทงปอกหนึ่งแทงวงหนึ่งค่ะนะ
เขาให้ในว่าก็ไม่ เขาให้ในก็ลิ้นไงมันก็ตกลงเก็บเฮว่ะ
แทงวง ทางวงจังไกมาเอาในค่ะว่า
ขึ้นเปียกว่าก็เดี๋ยวขึ้น
ค่อยมาเอาอีกอาทิตย์หนึ่งนะคะเพราะว่า
ขึ้นเยอะจุดลำเลยเนาะ เออ
ยังเล็กอยู่ วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ
โอ้มันเนี่ย เข้มแข็งขึ้นมือตากแดดก็ไม่
งั้นยาวๆตั้งแต่หับเมื่อเฮินนี่เส้นตั้งก็จะเป็นเส้นไหน เสร็จแล้วนะคะกำลังจะหับกลับบ้าน เส้นทางก็จะเป็นแบบนี้ ครึ่งทางนะคะ Finish now we're going back home. Oh, half of the way is like this until here. See, we go on this one. I know.
โอ้คุณลอยนี่ก็ <laughs> ลงยาวขึ้นง่าย
ระยะเวลาเดินทางไปไร่ถั่วดินถั่วลิสงนะคะ ใช้เวลาประมาณสิบนาที The way to go to the farm, it take it take time. I think five minutes to there. แบบนี้ นี่คือสุดแดนนานะคะ สุดแดนสุดแดนนาที่ในโกโวกวายเขา แล้วก็ให้จึงไหนกันแล้วอย่างนี้นะอันนี้ต้องปิดเปิดปิดตลอดเลย มาแล้วจังเลยนะ
โอ้เขานี่นะ
ค่ะต้องกะต้องหากลับอย่างนี้เลยนะคะ เพราะไม่มีรถไม่มีมอไซค์ถึงมีก็มาไม่ถึง เพราะว่าเส้นทางจะเป็นแบบนี้สำหรับผู้สำหรับคนเดินเท่านั้น เส้นทางจะเป็นตอนตาก้นไปก็เหมือนจะตอนตาก้นจะตอนตารถตอนตาแสงเกมยันเป็นอันนั้นใจก้นหัก <laughs> So we don't have car, we don't have motorbike, we have to do like this. Okay. See you next time.
เจนโลมีท่อง
พบกันใหม่ รอบหน้า
เจน
ต่างบอก
เสียง
แค่วันนั้นก็กันน้อยก่อนค่ะแต่ว่าจะขึ้นมาป้อนเนี่ยแทนบ๊ายบายแล้วกันนะก็ยาก็เอามาตากเอามันแห้งแห้งยาจังไก่ก๊อกนะคะเสร็จแล้วก็เอามาตากนะคะ ตากแล้วค่อยแกะ Uh, after that we have to dry first, and after we can we can take it out.